Hello สวัสดีครับ อยู่กับผม RasPuMai และวันนี้คุณอยู่ในเกม Solar Smash นะครับผมนะ เราจะมาทำลายดาวกันโลกกันนะครับผมหรือว่าดาวอะไรต่างๆก็ได้นะครับผมนะ ก็จะเป็นไงก็ไปดูกันเลยนะครับผม ไปดูกันเลย โอ้โหแล้วนี่ก็คือโลกของเรานะครับที่จะมาทำลายนะครับผมนะ โอ้โห มีอะไรให้ใช้บ้างเนี่ย มีเอเลี่ยนนะครับ มีลำแสง มีการยิงนั่นยิงนี่ โอ้ มีทราย มีอุกกาบาตชนโลก <laughs> โอเคนะฮะ เฮ้ย ประเทศไทยอยู่ไหนวะ ประเทศไทย ประเทศไทย อ๋อ นี่ไงประเทศไทย เอาอุกกาบาตลงประเทศไทยเลย <laughs> เอ้ยเอ้ย เออ อะไรเนี่ย ประเทศไทยหายไปกว่าครึ่ง โอ้โห อะไรวะ แล้วก็ลงหมดเลยครับ อือหือบุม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 ฮะ โอ้ ตายเป็นสามพันล้านกว่าคนนะครับ เออ คือแถบเอเชียคือหายไปอ่ะ อ่าเอาเอเชียหายไปเลย ตูมตูมตูม อุกกาบาตถล่มโลก นี่ครับหลุมดำ นี่ทางแอฟริกา ไป โอ้ หลุมดำโผล่โอ้ยโผล่มาได้ยังไงเออเออเออโทรศัพท์โทรศัพท์ไหวไหม โอ้ โอ้โหแอฟริกาหายไปหมดเลยนะฮะโอ้โห เหลือไว้แต่ความร้อนนะครับผมนะ โอ้สหรัฐอเมริกาอย่างเงี้ยเหรออันนี้ก็อะไรนะบราซิลเอาฟ้าผ่าลงไป โอ้ฟ้าผ่ามันโหดขนาดนี้เลยเหรอ ตูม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 โอ้โหโอ้โห โอ้เสียงเสียงเสียงลดเสียงก่อน โอ้แหลกเลย โอ้โหเสียงแบบ ตกหูมากครับเมื่อกี้ <laughs> หลุมดำฮะโอ้โห ซูมเข้ามาใกล้ๆอีกนิด โอ้โห นี่ครับดวงจันทร์พุ่งชน อือโอ้ ตรงนี้ตรงนี้นี่มาแล้วครับดวงจันทร์โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะ โอ้โห ตุ้มตุ้ม นี่ครับเสกมาให้หมดเลย บูส <laughs> นะครับสายฟ้า เฮ้ยตรงนี้มันยังไม่พังอ่ะทุกคนเป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปได้ยังไงฮะโอ้โหประชากรทุกคนตายนะครับทั้งโลกเลยนะฮะ เอาอุกกาบาตไป เอาอุกกาบาตไป โอ้โหก็หายไปหมดแล้วครับไม่เหลืออะไรเลย เฮ้ยมันเลือกอยู่ได้ยังไงอ่ะเอาหลุมดำมา อ่า รูปน้ำก็ไม่ได้ มาครับ ดาว อืม ดวงจันทร์ อ้าว หมดแล้วเหรอ หมด <laughs> หมดทุกอย่าง อ๋อ มีให้เลือกเลือกด้วย มี มีโลกนะครับ มีดาวอังคาร โอ้ แล้วก็ผมจำไม่ได้ครับ พวกเวนัส จูปิเตอร์ นะครับผมนะ อืม โอเคนะฮะผม โอเค โอเค เราย้อนไหม เราย้อนดีกว่า Reset Planet จัดไป โอ้โห โลกกลับมามีความสุข สุขอีกครั้ง ตอนนี้เราจะเล็งเท่นี่ครับ ประเทศจีนหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ นี่ครับ ญี่ปุ่นนะฮะ <laughs> พังครับ นี่ครับ นี่ ต้องมาตรงนี้ ไง โอ้ <laughs> ทะลุไว้เนี่ย โอ้โห เฮ้ย ประเทศไทยเกือบ <laughs> ประเทศไทยยังอยู่ดี นี่ มิสไซล์ครับ ลงเลย เออ มิสไซล์ลงอ่ะ ทุกคน นี่ครับ ปิดเสียงนิดนึงครับผม โอ้โห อะไรกันเนี่ย โอ้โห อะไร อะไร อะไรมันมาโจมตีเนี่ย ตรุม ตรุม นี่ครับ โอ้โห บราซิลเลย บราซิลเลยเหรอ อะไรเนี่ย โอ้ ระเบิดนะครับ ปืด ระเบิด บราซิลจงหายไป เฮ้ย ทำไมมันยังอยู่ตรงนี้อ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย ปีตูม โอ้โห อันนี้ครับ แอฟริกา ใช่ไหมวะ เออ ใช่แหละ โอ้ อื้อหือ <laughs> ไอ้ พังหมดเลยนะทุกคน โอ้ อะไรวะเนี่ย ระเบิดนี่มัน <laughs> ลำรุนแรงขนาดนี้เลยอะเกินเลย นี่รถเสียงเลย โอ้ เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ ตะการตา อือหือ โอ้โห อะไรเนี่ย ตุ้มระเบิดรัวๆเลย โอ้โห ตรงนี้อย่ามีเลยครับ รีเซ็ตโลกอีกครั้งดีกว่านะครับ เพราะผู้คนก็ตายหมดแล้วนะ อืม อะไรเนี่ย ปิ้ว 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 โอเคนะครับผมนะ ก็ปล่อยเลเซอร์ไป <laughs> นี่นะฮะ กดปิดก่อน เออ นี่อะไรเนี่ย โอ้โห เลเซอร์ ไม่ใช่เลเซอร์ระเบิด <laughs> อะไรเนี่ย ชอบทำลายดาวคนอื่นเลย ประเทศไทยนี่ครับ ต้องลำแสงแช่แข็ง อื้อหือ ร้อน ประเทศไทยเป็นเมืองร้อน <laughs> เป็นเมืองร้อนก็ทำให้มันเย็นหน่อยละกันนะฮะ <laughs> นี่โห ร้อนนักเอาไปเลยครับผม เย็นนะ ประเทศไทยจะได้หายร้อนกันนะฮะ โอ้โห เย็นเลยครับในนี้ อันนี้อะไรเนี่ย ลำแสงร้อน อ๋อ ลำแสง เพิ่มความร้อน เอ้ย ผมหันดาวไม่ได้ อ๋อ นี่ไงต้องหันตรงนี้ <laughs> นี่ฮะ โอ้โห ประเทศไทย ประเทศไทยร้อน แต่อันนี้ต้องเพิ่มความร้อนเข้าไป นะ โอเค อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ ยาน พวกยานเอเลี่ยน อันนี้อะไร เข้าไปแล้ว ทำอะไร โอ้โห ยิงระเบิดนะฮะผมนะ เอาไปอีก อันนี้ล่ะ เราจะลองทุกอันเลยนะฮะ หืม บึ้มลงไป อ่า อันนี้ด้วยอ่ะ ปล่อยปล่อยไป ปื๊ด รวบรวมพลัง ตูม โอ้โห วันนี้ฉีดเลยนะฮะ ไม่ต้องรวบรวมพลัง เฮ้ย <laughs> โลกร้อนขึ้นมาเลย อะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ยทุกคน โอ้โห ดาวระเบิดเลย <laughs> โอ้ my god โอ้ my god อะไรเนี่ย มันรุนแรงขนาดนี้เหรอ โอเคฮะ รีเซ็ตโลกเลยนะ ไป โอเค โลกกลับมาดีมีความสุขอยู่แล้ว เราเล็งประเทศไทยอย่างเดียวเลยอะ รู้สึกว่าประเทศไทยเนี่ยจะมี เอ่อ ใครก็ไม่รู้นะ ผมไม่ขอเอ่ยชื่อดีกว่า <laughs> โอ้โห แล้วเขาก็ โอ้โห อะไรยังไง โอ้โห เจาะ เจาะ เจาะทะลุเลยเหรอ โอเค ก็ปล่อยมันเจาะไป อันนี้อะไร ปึ๊บ อะไรเนี่ย มือ สร้างโล่ แล้วก็ สร้างโล่แล้วก็อะไรอ่ะ อ๋อ สร้างโล่มาบังเฉยๆเหรอ แล้วเราก็ยิงดู เฮ้ย มีปกป้องโลกด้วยเฮ้ย ยิงดูมันก็จะติดโล่เหรอ หรือว่ามัน อ๋อ นี่มันติดโล่นะทุกคน นี่ โอ้โห สุดยอด ฮะ ทะลุจริงดิ เอ้ย ทะลุจริงๆอ่ะ เออ มีโล่ด้วยป้องกันนะฮะ ปีศาจนะฮะ โอ้โห อันนี้อะไร ปีศาจหนวดปลาหมึก งับ โอ้ โผล่ออกมาจากมิติมืด ฉันจะเอาประเทศนี้ไปให้หมดเลย เจาะลงนะฮะ ดึงกับดาวตัวเอง โอ้โห โคตรเท่ โคตรเท่เลยทุกคนนะ นะ อะไรเนี่ย <laughs> ผมงงไปหมดแล้ว อันนี้ปีศาจหนอนนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อยู่ไหนอะ โอ้โห ดีฮะ โอ้โห <laughs> โอเคครับ ปีศาจหนอนอุ้ยโอ้โหฉันจะกินมนุษย์โลกให้หมดเลย เจาะมาฮะ เฮ้ย อะไรเนี่ย เอเลี่ยนเอ็กเหรอ <laughs> เอเลี่ยน ไม่ใช่แล้ว โอเคฮะ อุ้ย ตูม ต่อย โอ้โห นึกว่าวันพันแมน นี่ฮะ ปึ๊บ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  วางเยอะๆ โอ้ย แหลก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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้โห ทีเดียว <laughs> อะไรกันเนี่ยครับผม โอ้โห ดาวโลกตายกันหมดทุกคนเลยนะครับผมนะ โอ้โห สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมนะ อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปหน้าจะเป็นไงไปดูกันต่อนะครับผมนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย see you again.